สวัสดีด้วยนะครับ ก็กลับมาพบผมครั้งนะครับใน DCS World นะครับอ่าครั้งนี้ก็มาดูโมดูลใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ผมก็ pre-order แม่งตั้งครึ่งปีนะครับ ครึ่งปีกว่าจะออกนะครับ จากตอนแรกที่เขาบอกว่าจะออก เอ้ยช่วงหน้าหนาวอ่ะหน้าหน้าหนาวหน้าหนาวทางฝั่งตะวันตกใช่ไหม มันก็จะ ตั้งแต่ช่วงอ่า เดือนสิบเอ็ดจนถึงเดือนสองเดือนสามประมาณนี้ แต่ นั่นแหละ อย่างที่ผมโพสต์ไปในเพจแล้วว่า เฮ้ยแม่งเลื่อนแม่งติด โลกยอดนิยมนะโลกเลื่อนนะแม่งเลื่อนชิบหายเลยนะครับ โอเคจนวันนี้นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ในเวอร์ชัน Open Beta นะครับสำหรับตัว อ่า Standard เนี่ยยังนะครับ โอเค ก็โมดูลนะครับทำโดยค่าย Hitburn นะครับ ค่ายคุณภาพที่เรา อ่าคุ้นเคยกันดีนะตั้งแต่สมัยก่อนที่แม่งทำทีไรแม่งกระตุกชิบหายทุกทีเลยนะครับ คือเขาทำงานละเอียดละเอียดเกินนะครับทั้งตัวโมเดลและตัว texture นะครับมันใหญ่มาก สำหรับโมเดล F สี่ อี ตัวนี้นะก็จะเป็นรุ่นตัว เวอร์ชันไทยและสำหรับส่งออกสำหรับใช้ดัดแปลงแอนนูนนี่นะครับ แต่ตัวเครื่องเนี่ยอย่าคิดว่ามันทันสมัยมากนะครับ มัน no นะครับ ถ้าเทียบกับ เอส สิบสี่ แล้วอะ เอส สิบสี่ แม่งทันสมัยกว่านะครับ มีระบบอำนวยการบินช่วยเหลือที่ครบครันกว่านะครับ แต่ว่า เอฟ สี่ เนี่ย F สี่ อี ตัวเนี้ยจะเป็นรุ่นก่อน น่าจะเป็นรุ่นก่อน เอส สิบสี่ ออกมานะครับ ระบบมันก็จะ ง่อยกว่านิดหนึ่งนะครับ HUD ยังไม่มีนะครับ HUD จะเป็นแค่gun sight นะครับ ดังนั้นถ้าโดยรวมเนี่ยคุณถามว่าพี่โมเดล F สี่ E มันจะเป็นยังไงใช่ไหม มันจะเป็นระหว่าง เครื่อง เอฟ ห้า อี นะครับและ เอส สิบสี่ นะครับ อ่า คือมีระบบช่วยเหลือเหมือน เอส สิบสี่ บางตัวบางอย่างนะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าระบบอาวุธอะแม่งเหมือน เอฟ ห้า เลยอนาล็อกนะครับ แทบทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่ามันยังดีหน่อยตรงที่ว่ามันใช้ อ่า targeting pod ได้นะครับ แต่เป็น targeting pod รุ่นแรกๆนะครับผมยังใช้ไม่เป็นนะมันงง แล้วก็สามารถใช้ อ่าจรวด Air to Ground Maverick ได้นะครับ อ่า โอเคสำหรับ เอฟ สี่ นะครับ มันเป็นเครื่อง multirole นะ คือมันทำได้สักเรือยันเรือรบนะทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ เพียงแต่ variant ที่เอามาเนี่ย จะเป็น variant Air Force ป่าวะ เออ น่าจะเป็น variant Air Force แหละนะครับ อ่า จะเป็น Air Force รุ่นหลังนะครับ Air Force รุ่นแรกแม่งไม่มีปืนนะครับ รุ่นนี้จะมีปืนติดในใต้ใต้คางแหละนะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ย มันค่อนข้างใหญ่นะครับ บินก็จะรู้สึกแบบแม่งหนักชิบหายเลยนะครับ แล้วก็ อ่า การ control เนี่ย จะหน่วงๆนะครับ อาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบเนาะ ก็มันเป็นสไตล์เนาะ อ่า ก็ต้องเรียนรู้ไป แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามบินกับมันคือ การ take off เนี่ย อาจจะต้องระวังเรื่อง tail strike นะครับ เพราะว่า อ่าหางหางแม่งยาวมาก แล้วก็ landing เนี่ย ก็ปัญหาอีกครับว่ามันอิง เอ แอล เอ แล้วก็รู้สึกแรงลงในทีไรมันกระแทกทุกทีนะครับ แต่บอกแต่มันบอกให้เลี้ยง เอ แอล เอ ไว้นะครับ แบบนี้ไว้นะครับ โอ้โหรู้สึกว่ามันยากเกินไป ยังไงก็ไม่รู้แปลกๆนะครับ ซึ่งคิดว่าเดี๋ยวต้องมีการปรับ balance นะครับ โอเค ในส่วนของเมนู Gesture เนี่ย จะใช้อ่า ดีขึ้นไหมสำหรับผมผมคิดว่ามัน so so นะ คือธรรมดานะครับแต่ว่า อ่ะเขาเพิ่มให้สามารถเอาเมาส์เนี่ย คลิกที่เมนู Gesture ได้แล้วนะครับ แต่ที่จะต้องกดปุ่มอ่า Control หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือน เอฟ สิบสี่ อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า คนที่ชินจาก เอฟ สิบสี่ มาแล้วเจอ Gesture ของ เอฟ สี่ ใช่ไหมก็แบบฮะ อะไรวะ เพราะมันไม่ใช่แค่กดอ่า Control หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมเพื่อเลือกเมนูและแม่งมีเมนูย่อยอีกแล้วต้องกด W เพื่อเลือกนะ คิว อี เพื่อสลับโหมดย่อยอีกอ่ะมันก็เลยแบบมันสุดตีเลยวะงงชิบหายเลย นะโอเค อ่ามาดูเครื่องเรากัน อันนี้ผมให้มัน preflight มาเลยนะครับ เรียบร้อย โมเดลละเอียดสวยงามนะครับ แล้วก็ คุณอย่างที่คุณเห็นนะครับ ไอพ่นของ เอฟ โฟร์ อ่ะ มันไม่ได้ขนานเครื่องนะครับ มันหันลงนะจ๊ะ เออ แล้วมันอยู่ต่ำเครื่องด้วย โอเค เรื่องความเร็วอาจจะไม่มากนะครับ แล้วก็มีใช่ครับ มีหน้ายิ้มอยู่ตรงตูดด้วยนะครับ เป็นตัว เซนเซอร์นะครับ จับ <laughs> ยู อาร์ นะครับ แน่น้องน่ารัก อ่ะใต้เครื่องก็ตรงจมูกที่เป็นรูปปากอะไรก็เป็นปืนนะยี่สิบมมนะครับ อ่า ผมรู้สึกมันยิงค่อนข้างยากนะ รู้สึกกะค่อนข้างลำบากนะไม่รู้เพราะว่าเครื่องปืนมันอยู่ใต้เครื่องมากแล้ว รู้สึกตำแหน่งมันไม่ค่อย balance กับ gun sight สักเท่าไหร่นะครับ โอเค อ่า อันนี้ห้องนักบินเรานะครับ เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่ามันเหมือน เอฟ ห้า เพราะว่ามันเป็นอนาล็อกนะครับ อย่างเช่น อ่า นี่เปิด gyro sight ขึ้นมานะครับ gun sight นะ ไม่ใช่ HUD นะครับ ก็เลือกเอาว่าว่าใช้โหมดไหนอยู่นะครับ ตามสถานการณ์ที่เลือกนะครับ ปิดไป โอเค มีตรงกลางนะ เป็นจอเรดาร์นะครับ แต่นักบินไม่สามารถใช้ได้นะ จะเป็นของ ดับเบิลยู เอส โอ นะ คือไอคนที่นั่งข้างหลังเรานะครับ นะ แล้วก็มีตัวแสดงผลนะครับว่า เรดาร์อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ใช่ คุณจะรู้สึกว่า เอ้ยแม่งเกะกะชิบหายเลย อืม มันก็นะ เราเทียบ เอฟ สี่ เยอะนะครับ เอฟ สี่ แม่งดูสะอาดตาไปเลย F สี่ แม่ง รกชิบหายเลย โอเค อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เราก็มีนะครับ เป็นการติดเพิ่มมานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า มีแผงอยู่ตรงนี้นะ เครื่องยนต์ Flight Instrument Weapon นะครับ ระบบเชื้อเพลิง เครื่องยนต์ ออกซิเจน อ่า วิทยุ ไอ เอฟ ระบบแสงไฟ อ่า ผมจะบอกว่า console light อ่ะ อยู่ตรงนี้นะครับ ของห้องนักบินใช่ไหม อ่า Exterior Light อยู่ใต้กำแพงนะครับ ผมจะต้องก้มตัวลงไป กดปุ่มเอาก็ได้ขี้เกียจยกหัว อ่ะ นี่แม่งซ่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวปรับเสียงเสริงอะไรแม่งปนกันสุดๆเลย คือ ผมว่ามันใส่ไม่พอนะ แล้วมันกอง กองยัดมาเต็มที่เลย นะครับ แล้วก็ exterior light นะครับ อีกส่วนหนึ่งอ่ะ อยู่หลังนักบินนะครับ เนี่ย อยู่เนี่ยนะครับ เล็กๆเนี่ยนะ ซึ่งตอนผมหาคือ เฮียอยู่ไหนวะ หาไม่เจอนะครับ จนกระทั่งแบบ กดปุ่มแล้วก็ดังเสียงแก๊กแก๊กแก๊กตามเสียงจน อ้อ แม่งหลบอยู่ข้างๆ นี่นี่เองนะครับ <laughs> งงมาก โอเค สติ๊กเราซ่อนได้นะ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ โอเค มาที่ห้องนักบินก็ อ่า อาจจะไม่เคลียร์มากนะ พอมีอะไรเกะกะขึ้นมาหน่อย แล้วก็เครื่องอ่ะ หน้ามันยาวนะครับ ตอนเล่นลงจอดเนี่ย มันจะต้องยกหัวขึ้นมาดูแบบเนี้ยหน่อยนึงครับ แต่ยังดีหน่อยตรงที่มันมีไฟเฟยอะไรไม่รู้ อ่า ช่วยบอกนะหลายๆอย่างมากนะครับ กระจกเปิดได้นะครับ แล้วก็ ฟีเจอร์ ซึ่งเขาเอาใส่เข้ามา ผมก็ไม่รู้ว่าเอาใส่ทำไมนะ คือ เห็นป่ะ ตรงนี้นี่ที่เมาส์ผมชี้เนี่ย สีเขียวนะครับ ตรงกระจกห้องนักบินเนี่ย มันเอาปากกาเมจิกขึ้นมาได้ แล้วก็ วาดนะ อย่างเงี้ย นี่ อ่า วาดเป็นปลาเลยกัน อ่า ศิลปะที่ อ่า ช่างแม่งเหอะ แล้วก็อะไร หย่อนรูปหยดน้ำ ปรับไซส์ได้นะครับ ระบายแม่งเลยก็ได้นะครับ แต่ปัญหาคือเวลาลบนะครับ แม่งคลิก ต้องคลิกขวานะครับ ไม่งั้นกระจกเราจะไม่สะอาดนะครับ ลบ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  เราก็จะ อ่า อ้าว บชโค เปลี่ยนสีได้ด้วย อันนี้เพิ่งรู้ ก็เป็น รูปอะไรสักอย่างสีแดงๆ เติมลูกตาสองอัน เออ เอาสีน้ำเงินด้วย สีน้ำเงินด้วย อ่า เอาคิ้วสีน้ำเงินก็แล้วกัน โห เป็นไง ศิลปะ <laughs> ฉันวาดอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่ามันวาดได้กันแล้วกันนะ อ่า เราจะทิ้งศิลปะเราไว้อย่างนี้กำลังขี้เกียจลบละ อ่า อันนี้ของ ดับเบิลยู เอส โอ นะครับ ผมยังไม่ได้ตั้งค่าคีย์อะไรนะครับ แต่คิดว่าคงขับได้แหละนะ อ่า มีจอเรดาร์ที่ต้องมองนี้ ซึ่ง อืม มองลำบากมากเลย ต้องส่องกล้องลงไปนะครับ มีไฟอินสตรูเมนต์เหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าคุณถามว่าคนข้างหลังขับ ขับได้ไหมก็ขับได้แหละ แต่ อืม ขับยังไงไม่รู้อะ ขับละแปลกอะ <laughs> อย่างที่เห็นอะ คือคุณมองไม่เห็นข้างหน้า เอ้ย ว่าไงมองอะไรข้างหลัง อ่า มี stick อันนี้ stick อะไรวะเนี่ย อ่า stick ควบคุมเรดาร์มั้ง มีหมดนะครับ แต่สตาร์ทเครื่อง ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะครับ มี set chaff flare ตรงนี้นะครับ V U U I F F อะไรต่างๆก็มีเหมือนกันนะ คล้ายๆกัน ซึ่งขั้นตอน start ของ ดับเบิลยู เอส โอ เนี่ยจะต้องไปทำดูในคู่มือนะครับ เพราะว่าตัว Training เนี่ยมันไม่ได้สอนนะ Training จะเน้นไปที่ตัวนักบินหลักเดียวนะ ซึ่งอ่ะปกติเราก็เล่นบินคนเดียวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ให้ให้เจไอตาเจสเตอร์ที่เรานั่งเนี่ยจัดการให้นะครับ เออผมมองข้างหลังก็นะ rudder ก็มี โอเค อันนี้เราบินขึ้นกัน ก็ดึง flap ลง ลงอย่างวะ ลงละ gear down set นั่น เซตนู่น เซตนี่ อ่ะ มันก็เซตอยู่แล้วดีกว่า โอเค งั้นไปเลยก็แล้วกัน เวลาบินขึ้นต้องระวัง tail strike เนาะ เร่งสุดไปเลย
Engine's good, airspeed off the peg.
แหมไม่น่ายิ้ม Jester จะคอยรายงานต่างๆ ได้นะครับ
fifty knots.
อ่า มันปิดได้ แหละ ผมจะไม่ได้ปิดยังไงนะครับ
one hundred.
มันจะพูดมากหน่อยนะครับแปดสิบปุ๊บ ยก stick เข้าหาตัว โอเคลอยขึ้นละ เก็บเกียร์ เก็บ flap ผ่อนคันเร่ง
Gear's moving.
โอเค อย่างที่คุณเห็นนะเรดาร์เราสามารถใช้ อ่า Imagine ได้นะ คือวาดภาพได้นะครับ
Gear up.
เป็น Air to Ground เนาะก็ดูดีนะครับ ดูสวย สำหรับใครที่ อ่า ใช้จอยมีตัว detent น่ะ คุณจำเป็นจะต้องไปเซต อ่าตำแหน่ง
Flaps up.
detent นะครับ จากตัว Special Option นะครับ ด้วย ไม่งั้น อ่า เวลาคุณเร่งอ่ะ แล้วแบบมันชน detent อ่ะ อันนั้นไงดี คุณอาจจะเร่งคันเร่งแค่ครึ่งเดียวแล้ว after burn ติดเลยก็ได้นะ เพราะตอนแรกผมเป็นอย่างนั้นเลยนะ โอเค F โฟร์ อี รุ่นนี้ลงบนเรือไม่ได้นะจ๊ะ ถึงแม้จะมีตะขอแต่เอาไว้ emergency landing นะครับ บินขึ้นไปซิเร่งสุดๆไปเลยหน้ายิ้มเราภูมิใจชิบหาย <laughs> โอเค ใช้คำสั่ง Jester นะเบื้องต้นเรากด A ใช่ไหม ต้องกด A ค้างนะครับ คือกดหนึ่งครั้งก็ได้แหละ แต่ว่าผมพยายามแนะนำว่าให้กดค้างไว้นะครับ มันไม่เหมือนของ เอส สิบสี่ ที่เรากดครั้งเดียวแล้วก็ได้เลยใช่ไหมโอเค จากตรงนี้คุณสามารถไปตั้งค่าใน Special Option ได้ว่า ถ้าคุณใช้ตัว tracking เนี่ย ใช้การหันหน้ามองก็ได้นะครับ แต่อันนี้มันสะดวกหน่อยที่ว่า อ่า คุณสามารถตั้งค่าให้ใช้เมาส์เนี่ยกดได้เลยนะครับ อ่า อย่างนี้ใช่ไหมอ่ากดเอาเมาส์คลิกกดเรดาร์นะครับ ย้อนกลับคลิกขวา แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้เมาส์กดใช่ไหมก็กด Control อ่า Control หนึ่งสองสามตามเมนูนะครับ เข้าหมวดย่อย แล้วพอหมวดย่อยต่อมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้แหละครับที่ผมบ่นบอกว่ามัน ยุกยิกเกินไปแล้ว คุณถามว่า อ่าคุณต้องการเลือกสับหมวดย่อยยังไงใช่ไหมต้องกด Q กับ E อีก แล้วต้องการ select มันก็ต้องกด W ทีหนึ่ง
Okay.
นะครับมันถึงจะเนี่ยทำ ตรงเนี้ยผมแนะนำว่า ถ้าคุณแบบอุ้ยเข้าผด เข้าโหมดใหญ่ผิดฉันจะย้อนกลับยังไงใช่ไหมคลิกขวาก็ได้แต่ถ้าคุณกดไปคีย์บอร์ดแล้วมันเหนื่อยนะครับ ผมแนะนำให้ไปเซตปุ่มนะครับมันจะมีคำสั่งอยู่ว่าเป็นปุ่มย้อนกลับของตัว Jester เองแหละ แล้วปุ่มตัว S อะมันเป็นแค่ปุ่ม อะไรวะ อ่าน่าจะ W steering นะครับมัน ไม่ได้ใช้อะไรนะครับของผมไม่ได้ใช้อะไรแล้วก็ใช้แทนไปเลยกด S นะครับย้อนเอา เนี่ยมันจะได้กดได้เร็วขึ้นนะครับมันจะได้ไม่งง ปุ๊บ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 เนี่ยอย่างกับ Helldiver <laughs> โอเคเอฟเฟกต์มีอะไรบ้างใช่ไหม Afterburn อ่ะคุณเจ Afterburn ผมซ้ายผมติดก่อนนะครับเสมอนะเพราะว่าข้างซ้ายมัน ไวกว่าข้างขวานะครับก็ผมไม่รู้จะไปแก้ที่โปรแกรมแล้วแต่ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ อ่าน้องหน้ายิ้มก็อยู่ที่ตูดเหมือนเดิมนะ ใส่เอฟเฟกต์วับ อ่ะ High G Turn ก็จะมีออร่าควันขึ้นมา ไหนดูความเร็วสูงสุดสิ ท่านดิ่งลงมาขนาดนี้จะเท่าไหร่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งมัคความเร็วเสียงแล้ว อืมเสียงยังเสียงเดียวกันหมดเลย <laughs> มันคงได้แค่นี้แหละ เอฟ สี่ เพราะว่าแค่เข้าหนึ่งมัคได้นี่ก็โคตรหรูแล้วมันไม่ได้บินเร็วนะครับแต่ผมว่ามันปีกมันกว้างแหละมันกิน ดี โอ เอ ได้ดีนะครับ กดหน้าลงอีกตอนนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง มัค โอเคคงก็ประมาณนี้แหละไม่ไหวละเครื่องแม่งอันนี้ละ อ่าพดคันเร่งลงอ่า air brake อยู่ข้างใต้นะครับ อ่ากลางสุดได้แค่นี้เพราะว่ามันยังเร็วอยู่ มีแฟบหน้านะครับเห็นไหมจะกลางอยู่ ทำงานอัตโนมัตินะครับ อ่าเดี๋ยวลองลงจอดดูเซ คือผมซ้อมลงจอดหลายรอบแล้วนะครับ แต่ว่า ไอตัวข้างหลังเรามันก็ยังชอบบ่นอยู่ดีว่ามึง hard land ตลอดเลยแหม ลงปุ๊บแม่งหน้ากระแทกครั้งเลยไม่รู้เพราะอะไร ฉันว่าฉันลงเบาแล้วนะ คือหลักๆเขาให้เลี้ยง เอ แอล เอ นะ เอ แอล เอ อยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า นะครับ แต่มันผมว่ามันยากอะ มันไม่เหมือน เอฟ ห้า เอฟ ห้า มัน trim แล้วมันได้นะครับ trim หรือคุม stick อะมันอยู่แต่ เอฟ สี่ อะเหมือนมันไม่ใช่นะมันยังไม่ มันไม่อยู่ แต่ผมคิดว่าคงน่าจะมีการแก้ไขให้นะครับ นี่สนามบินเราอยู่ไหนเนี่ย อยู่ข้างหลัง อ๋อบินช้าไปนะ ไอเสียงที่อยู่ได้ยินเสียงตื้อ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 นี่คือเสียงเตือน เอ แอล เอ นะครับ มันอาจจะน่ารำคาญนะแต่ผมว่ามันเปิดไว้แหละ จะได้รู้ โอเควกกลับมาละ อ่ะ อ่า กลางเลยกัน speed สองร้อยยี่สิบ นะครับ speed เกียร์เป็นกลางได้ที่ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ไอ้สองร้อยห้าสิบ นะครับ ปุ๊บ flap down ได้ที่ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ นะ สองตีว่าสองร้อยก็กัน อ่า เกียร์ down อ่า จากนี้คือความสนุกในการ trim ไม่ trim สิ เรียกว่าดึง stick นะครับ คือ trim ไม่อยู่นะครับ trim เอ แอล เอ ไม่ได้นะครับ ต้องดึง stick เอานะครับ เดี๋ยวข้างฮัทไอ้ประชาคาดกันไซส์จะมีไฟ เอ แอล เอ บอกนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องดูไอ้ที่ตัวข้างล่างดีนะครับ ตัววงกลมสีเหลืองนะ มันชัวร์กว่า
Okay, gear, flaps, pressure, warning lights, anti-skid.
เนี่ยมัน trim ไม่ได้นะครับ ถ้า trim แล้วมันจะเสียนะครับ ต้องดึง stick เอา แล้วก็คุมคันเร่งคู่ๆกันไป แล้วก็อย่างที่บอกนะ มันยกหน้าค่อนข้างเยอะนะ
Five hundred.
ผมว่าถ้าใช้ stick ยาวน่าจะง่ายขึ้นนะครับ stick สั้นผมว่า <laughs> มันลำบาก ถึงก็ถึงก็นิดนึงนิดนึง อ่าจะเบาที่สุดเท่าที่ทำได้ ปุ๊บ โอ้ เบาขึ้นเยอะเลย เฮ้ย โอเค drag chute อ่าฮะ อ่า เดี๋ยวความคำคำหาปุ่ม air brake ไม่เจอ โอเค นี่ได้เสียงเบรกไหมอ่า ข้างในก็มีนะครับ ถ้าเราดึงเบรกแรงมันจะ drift นะครับแล้วได้เสียงแบบเบรกเสียสีกัน อืม อะไรที่เจ๋งมาก โอเคกดล่มก่อน ไปยังโอเค ไปละ เก็บ speed brake งานสงสัยว่าหน้ายิ้มแล้วลงดีฮะ Jester ไม่บ่น <laughs> เนี่ยโอเค นะ เราไปลอง Air to Air อ่า dogfight ดูซิ คือผมลองแล้วนะครับ ไม่ยากอะไรมากมายนะ เพราะว่าโคตาจะ basic เลยนะ อ่ะเอามาข้างหน้า Master Arm on Post Select on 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 ให้หมดเลย ไปได้ละ
We've got a Tiger, twelve o'clock, two miles.
Tiger สองไมล์ไหน อ้าว แม่งเลยไปแล้ว แม่งมัวแต่กดปุ่ม
Left ten degrees, thirty-one miles, twenty-three thousand five hundred.
Missile มาแล้ว flare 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 แอะ เอาใหม่ อ่ารีบกดเร็วๆ อ่า อะไรไม่รู้ กด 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 เรียบร้อย เสร็จ อ่า เป้า อ่ะ โชว์ชื่อไว้กัน ตาไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> มันมองไม่เห็นครับ จอ ตัวเล็กนะครับ โอเค Weapon Arm Cage Mode เข้าสู่ broadside อ่ะ เครื่อง
eleven o'clock, eleven o'clock now.
ที่ผมบอกว่าเครื่องแม่งหนักมากเลยเพราะว่าอย่างนี้แหละ อ้าว เฮ้ย หน้ายิ้มยังอยู่เว้ย คือ
twelve o'clock, twelve o'clock now.
มันก็เลี้ยวได้ดีกว่า เอส สิบสี่ แหละ แต่ผมว่ามันหนักมาก มันดึงก็รู้สึกถึงความ heavy ได้นะครับ
He's at our twelve o'clock.
กระจกมองหลังด้วยกัน คือผมดึง stick สุดนะครับ สุดของจอยแล้วเนี่ย กว่าจะทำให้เครื่องมันเลี้ยวได้
One o'clock, one o'clock. He's at our ten o'clock.
เอ้ย เสีย speed มากไป เร่งขึ้นก่อน โอเค ล็อก ล็อก ล็อกแล้ว เออ
twelve o'clock, twelve o'clock now.
เอาใหม่ มุมไม่ได้นะผมเลยไม่ยอมยิงนะครับ
He's at our one o'clock high. One o'clock high, one o'clock high. He's at our twelve o'clock. He's at our twelve o'clock. He's at our twelve o'clock. There, eleven o'clock high, eleven o'clock high. One o'clock, one o'clock. He's at our twelve o'clock.
ไม่ทัน มุมไม่ได้ ลั่นไปก่อนหนึ่งลูกแล้ว อ่า สไลด์พื้น เดสติกเบาๆเอาความเร็วขึ้นมา
Two o'clock, two o'clock now. Eleven o'clock, eleven o'clock now. Two o'clock, two o'clock now. He's at our eleven o'clock. Two o'clock, two o'clock now. Ten o'clock, ten o'clock now.
ชิ ชี้อีกรอบหนึ่ง
He's at our twelve o'clock.
อ่าไม่ได้ มันตีขนาดเรา
He's at our one o'clock.
ไอ้มันหนักมากเลย เครื่อง
He's at our eleven o'clock. eleven o'clock. eleven o'clock now. eleven o'clock. eleven o'clock now.
อ่ะ ไม่ได้ ใกล้เกินไป
He's at our twelve o'clock. He's at our one o'clock. He's at our one o'clock. He's at our one o'clock.
นั่นแหละไปนั่นแหละไปนั่นแหละไปนั่นแหละ ได้ตัวละฟักทู
Line him up. He's right in front of us.
ตบเรียบร้อย
Splash!
โอเคครับ ก็จบไปอ่ากับพรีวิวให้ดูนะว่าโมเดล เอส สี่ เป็นยังไงนะครับ คือ อย่างที่บอกนะครับว่า มันเป็นเครื่องผสมแบบ ถ้าให้เทียบอะถ้า แบบทุกคนมีหลายโมดูลแล้วใช่ไหมเออ
Three hundred.
ก็อ่ะเหมือน เอฟ ห้า ใช่ไหมระบบอาวุธอะคล้ายๆเลยนะครับแพบอนาล็อกนะครับทิ้งระเบิดนี่ โคตร ชัดเจนนะ
One hundred.
แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองทั้งหมดนะครับ มันยังสามารถทิ้งระเบิด อ่าระเบิดด้วยแบบอื่นได้นะครับ อ่าอาวุธ Air to Air ก็อ่าคล้ายๆกันนะครับอนาล็อกเนาะ อ่าสามารถใช้
Well, maybe if he knew how to land, he could have sold it to a museum.
Air to Air Radar ได้นะ ครับ เป็น Sparrow นะ ไม่มี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ คนละอย่างนะจ๊ะ ส่วนการขับก็อ่ะ คุณจะได้ feeling ของเครื่องที่แบบโคตรละจะหนักนะครับรู้มันจะหนักไปถึงไหน รู้สึกมันมันหนักมากนะ แต่ปีกมันอะมันกินลมดีนะครับ นั้น อ่าสองเครื่องยนต์สองเครื่องอยู่แล้วมันค่อนข้างแรงใช่ไหม อย่างที่คุณเห็นผม turn ไป turn มา ถ้าผมดึง stick แรงๆอ่ะมันยังเลี้ยวได้นะครับ แต่ว่า speed จะลดลงค่อนข้างเร็ว แต่ว่า ก็ยังอยู่ในระดับ stabilize นะ ถ้าเทียบกับ เอส สิบสี่ คือแม่ง ไอ้นี่ไปแล้ว ควงไปแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับ โอเค ก็จบไปกับเครื่องบินลำนี้นะครับ ส่วนคลิปแนะนำเดี๋ยวก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะ ต้องไป ศึกษาอีกทีนึงก่อน แต่ก็ไม่น่ายากอะไรมากมายนะครับ โอเคงั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับไว้เจอคลิปนะครับ